สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะมาเจอกันในค่ำคืนของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พรุ่งนี้ถือว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าจะเป็นการทดสอบรถนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ก็คือเป็นการทดสอบที่รวบรวมเอานักแข่งทุกคนเลยนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะแบบว่า shakedown test ที่มีแค่ rookie หน้าใหม่แล้วก็ test rider เหมือนกับ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ คราวนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับ สอง วันวันที่ ห้า ที่ หก ก็ test กันที่เซปัง Circuit เหมือนเดิมนั่นแหละในช่องทางการรับชมผมยังไม่ทราบเลยนะครับว่าเขาจะมีการถ่ายให้ดูฟรีไหมบอกไว้ก่อนนะฮะใครที่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนช่อง YouTube ไหนเอาเวลามาลงมาอะไรแล้วมีประสบการณ์นะฮะเคยได้ดูเนี่ยก็เอามาแปะลิงก์ได้นะครับแต่แน่นอนฮะผมจะนำประเด็นต่างๆตัวเลขเวลาต่างๆเนี่ยอะไรที่มันพวกเราสมควรที่จะรู้นะครับในการ test ในพรุ่งนี้วันแรกรวมถึงวันที่สองด้วยเนี่ยจะมาสรุปอยู่แล้วล่ะนะฮะในช่วงกลางคืนนะครับของทุกวันในแบบนี้ก็อดใจรอกันแล้วกันเนาะใครที่ไม่ได้ดูแบบสดๆกันครับ <coughs> เอาวันนี้วันที่สี่นะฮะเป็นการเปิดตัวทีมแข่งอย่างเป็นทางการสองทีมนะครับทีมแห่งแชมป์โลกด้วยกันทั้งคู่เลยนั่นก็คือ Yamaha ครับ Yamaha แชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ Suzuki แชมป์โลกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับสองสูบเรียงนะฮะก็ใน MotoGP เนี่ยจะมีแค่ Suzuki กับ Yamaha นะครับที่เป็นเครื่องยนต์สูบเรียงครับสี่สูบเรียงนอกนั้นก็จะเป็นสูบ V กันหมดแล้วเนาะ <coughs> มีอะไรที่น่าสนใจบ้างจะรวบรวมมาเฉพาะอันที่มันเรียกว่าเป็นประเด็นหลักๆแล้วกันนะครับจะไม่ได้ว่าพูดถึงทุกสิ่งอย่างออกมาอาจจะเป็นความเห็นของนักแข่งเพิ่มเติมเข้ามาความเห็นของระดับผู้บริหารเนี่ยผมจะอาจจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับอาจจะซอยออกมาเป็นเป็นคลิปต่อๆไปนะครับคือถ้าเกิดให้มาพูดทั้งหมดเนี่ยยืดยาวเกินไปหน่อยเนาะเอามาที่ Yamaha ก่อนแล้วกันนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแหมทีมแห่งแชมป์โลกล่าปีล่าสุดเนี่ยทำไมสีสันลวดลายเนี่ยทำเอาหน้าผิดหวังซะเหลือเกินก็แน่นอนนะครับว่าสปอนเซอร์ต่างๆของพวกเขาก็ยังคงเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่แทบจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีในตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปคาดหวังนะครับเรื่องของลวดลายนะว่ามันจะแตกต่างไหมเพราะว่าจะไปทำให้มันแตกต่างจากเดิมไม่ได้ครับอ่าเดี๋ยวเจอสปอนเซอร์เขาด่าเขาว่าเอานี่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะแต่เท่าที่เห็นนะครับสีสันมันไม่เปลี่ยนแต่อาจจะมองดูภายนอกนะครับถ้าเทียบดูเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ ชิ้นส่วนอย่างนี้อ่าแชสซีตัวใหม่ที่เราได้เห็นนะครับว่ามันจะมี เขาเรียกว่าโครงสร้างอาจจะใกล้เคียงของเดิมอยู่เหมือนเหมือนของเดิมอยู่นะฮะแต่อาจจะมี รอยเชื่อมรอยปาดนะครับที่เนี่ยมันมันมันแตกต่างออกไป หรือจะเป็นในส่วนของบังโคลนนะครับชิ้นส่วนบังโคลนล้อหลัง อ่านะครับทุกคนลองดูภาพมันก็จะเห็นว่า มันจะเป็นแบบหนาทึบกับแบบมีรูอืมนะฮะไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้แบบไหนกันแน่ในในพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็เรื่องของล้อแม็กอืมนะครับปกติล้อแม็กเขาจะใช้เป็นห้าก้านใช่ไหมฮะในปีที่แล้วล้อแม็กก้านใหญ่ๆนะแต่รู้สึกว่าเหมือนของปีนี้จะเป็น เป็นเจ็ดหรือแปดก้านนี่แหละฮะประมาณนั้นอ่าน่าจะเป็นแปดก้านหรือเปล่ามันจะเป็นแบบว่าซี่ของล้อแม็กเนี่ยมันจะเล็กลง เท่าที่ผมจะสังเกตเห็นนะความจริงมันก็น่าจะมีอยู่หลายจุดแต่สิ่งที่มันน่าสนใจน่าจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นมากกว่าครับเพื่อนๆฮะภายในนู่นแหละเป็นสิ่งที่นักแข่งเขา เรียกว่าต้องการเรียกร้องวอนซะเหลือเกินนะครับว่าให้เครื่องยนต์ให้ระบบต่างๆภายในเครื่องยนต์เนี่ยมันมีความจัดจ้านกว่านี้หน่อยเพราะว่าได้เห็นคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยมันทำให้หวาดเสียวแทนนะครับว่าจะเอาอะไรไปสู้สำหรับ เอ็ม วัน ในปีนี้นักแข่งก็สื่อสารมาประมาณนั้นในช่วง ก่อน ในช่วงก่อนที่จะถึงนะครับเพราะว่ามันมีการไป test ครั้งหนึ่งแล้วไงที่เฮเรสนะฮะไป test รอบนั้นก็ ใช้เขาเรียกว่ารถเวอร์ชั่นที่เป็นรถต้นแบบแต่มันยังไม่ใช่ที่สุดฮะก็คือ เป็นรถต้นแบบมาแล้วก็คงจะพัฒนาเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะแล้วก็ เหลือวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้เนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้ก็ต้อง <coughs> จะสรุปกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเอาแบบไหนกันแน่แล้วก็ส่งสเปคไปทางให้ทางดอน่าให้จะให้กับผู้จัดการแข่งขันเขานั่นก็คือเป็น basic ของทุกทีมที่ต้องปฏิบัติกันใช่ไหมครับ ก็ในส่วนของผู้บริหารเนี่ยเดี๋ยวเราเอาวันนี้เราเอาส่วนของแมสซิโม มอริกาลีก่อนแล้วกันนะฮะเขาก็บอกว่า พูดถึงเรื่องของสัญญาเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้พยายามที่จะเร่งเร้า นะครับพยายามที่จะรีบเจรจากับทางผู้จัดการส่วนตัวของฟาบิโอ ควาตาราโรแชมป์โลกว่า จริงๆก็ไม่ได้หวังพึ่งใครแล้วล่ะนะฮะก็หวังจะเอาแฟบเนี่ยเก็บไว้กับทีมไม่ได้ยาวนานที่สุด แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะอย่างนั้นเพราะว่าแฟบเองยังอ้ำอ้ำอึ้งอยู่ไงฮะว่าจะอยู่จะไปอย่างไรเพราะว่าสัญญาเขาจะหมดในปีนี้ฮะ ดังนั้นก็ต้องมีการรีบเร่งเจรจากันแหละ แต่ในส่วนของทางผู้จัดการทีม Yamaha ครับเมอริกาลี่แกบอกมั่นใจนะครับว่าก็น่าจะได้ ร่วมสานต่อความสำเร็จร่วมกันไปแน่นอนใช่ไหมฮะ แล้วก็พูดถึงในส่วนของ มอร์เบเดลี่นะครับ บอสของ Yamaha ก็บอกว่าจริงๆแล้วบางทีเนี่ยอาจจะวางแผนผิดหรือเปล่าในเรื่องของ การรีบเร่งที่จะให้แฟรงกี้เนี่ยขึ้นมา ขึ้นมาขับรถเนี่ยเร็วไปหน่อยเจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บใช่ไหมฮะก็เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายนะฮะของของแฟรงกี้เมื่อปีที่แล้ว ไปอยู่ในทีมที่ร่วมกับอาจารย์ของตัวเองนะครับก็คือทีมเก่าทีมเดิมใน เอส อาร์ ที ในตอนนั้นนะฮะแล้วทีนี้ก็ รถมีปัญหาช่วงแรกแล้วก็มาประสบ อุบัติเหตุในสนามนะครับจนจะต้องพักยาวนะครับเจ็บหัวเข่าผ่าตัดหัวเข่าไปเนี่ย แล้วก็กว่าจะฟื้นตัวกว่าจะอะไรนะฮะตรงนี้ ทางแมสซิโมริโอล่าก็เลยอ่าไม่ใช่แมสซิโมโมริกาลีนะฮะก็เลยเรียกว่า ดึงขึ้นมาในทีมโรงงานแล้วก็ให้ลงขับในขณะที่ร่างกายยังไม่พร้อมตรงนี้เขาอาจจะมองว่าบางทีอาจจะเป็นจุดที่ทำให้แฟรงกี้เนี่ยผลงานไม่ได้ดีนะครับเมื่อขึ้นมาอยู่ในทีมโรงงานแล้วนะอาจจะเป็นประมาณนั้นใช่ไหม อ่ะนะมันก็ยังมีความมั่นใจอ่ะนะครับยังมีความมั่นใจว่า ถ้าวันหนึ่งอนาคตอันใกล้นี้ถ้าแฟรงกี้เขามีร่างกายที่เรียกว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขายังเชื่อนะครับว่า ในส่วนของทาง ผลงานที่เขาทำไว้อย่างยอดเยี่ยมให้กับ Yamaha เอส อาร์ ที ณ ขณะนั้นในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งมีความมั่นใจอยู่ แล้วก็พูดไปถึงทีม Satellite นะครับนั่นก็คือทีมวิดยูนะครับหรือ ทีม อาร์ เอ็น เอฟ นะครับ อาร์ เอ็น เอฟ ของรัสซันลาซารีของ โดวิโซโซของดารินบินเดอร์นะฮะก็บอกว่าประสบการณ์ของโดวิซิโอโซที่อยู่มาทั้งดูคาติในตั้ง เจ็ดแปด ปีใช่ไหมครับน่าจะแบบว่าช่วยนะครับสามารถที่จะแบบว่าทำให้ Yamaha เนี่ยเป็นข้อมูลอันดีนะครับที่จะป้อนสู่ Yamaha เป็นข้อมูลที่จะทำให้ Yamaha พัฒนาไปอีกก้าวได้แล้วก็ เป็นสิ่งที่จะทำให้แบบว่าประคับประคองดารินบินเดอร์นะครับนักแข่งน้องใหม่เนี่ยอันนี้ได้ประกบคู่กับนักแข่งจอมเก่าอย่างโดวิโซโซนะก็คิดว่า Yamaha น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูที่นักแข่งนี่ฮะว่ายังไงกันบ้างนะครับถ้าในส่วนของทาง แชมป์โลกของเรานะครับฟาบิโอ ควาตาราโร่นะเขาบอกว่าเขาไม่มีความกดดันอะไรมากมายเลยนะฮะแล้วเขาก็มองว่าจริงๆความคนที่เป็นแชมป์โลกมันไม่จำเป็นต้องจะต้องมากดดันอะไรมากมายหรอก วิธีคิดนะครับหลักของเขาเขาใช้วิธีนี้เขาคิดว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ไม่ใช่ได้เป็นแชมป์โลกนะครับเขาบอกเขาไม่ใช่แชมป์โลกแต่เขาอยู่ในฐานะของผู้ท้าชิงอ่ะเหมือนประมาณว่าพอขึ้นมาปุ๊บก็ เฮ้ยมีคนนี้เป็นแชมป์โลกอะไรเงี้ยเราอยู่ในฐานะของผู้ท้าชิง มาคิดแบบนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ความกดดันต่างๆนานาเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าเขาเจอความกดดันมาเยอะแล้วล่ะดังนั้นเขาก็สบายๆชิวๆนะครับนั่นก็คือเป็นมุมมอง ของแฟบที่ผมมองว่าเขาผ่อนคลายลงพอสมควรนะมันก็อาจจะเป็น หนึ่งในจุดที่แบบว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นจุดอ่อนของเจ้าตัวครับทุกคนสังเกตเห็นใช่ไหมว่าในปี สองพันสิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบ ที่เจ้าตัวเป็นเต็งหนึ่งนะครับในช่วง ต้นฤดูกาลเนี่ยสุดท้ายก็กลายเป็นว่าทำพลาดนั่นก็เพราะว่าการบริหารจัดการสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ในการแข่งขันได้ไม่ดีพอดังนั้นพอมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เหมือนดีขึ้นในตรงนี้นะครับและความเห็นของเจ้าตัวในตอนนี้ก็ไม่ได้ที่จะมาซีเรียสอะไรนะฮะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่แชมป์โลกเขา สื่อสารกันมานะฮะทุกคนแล้วก็แฟรงกี้ว่ายังไงบ้างฮะ แฟรงกี้เองก็บอกนะครับว่าจริงๆจะโทรหาวาเล่ก็คือวอเรน รอสซี่เนี่ยให้บ่อย <laughs> เพราะว่าวาเลนติโน รอสซี่ก็อยู่กับ Yamaha มาอย่างยาวนานก็น่าจะได้ข้อมูลอะไรดีๆนะฮะก็กล่าวติดตลกไปประมาณนั้นแหละ ความจริงแล้วก็ยังเชื่อนะครับว่าเขาสามารถที่จะเรียกฟอร์มเก่งเนี่ยของเจ้าตัวเองเนี่ยกลับมาได้ นะขอเพียงว่าร่างกายเนี่ย มัน ฟิตกว่านี้นะครับเรื่องอาการบาดเจ็บที่ผ่านมายังคงเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่อยู่ว่าอย่างนั้น แล้วก็พูดถึงในรถของ เอ็ม วัน นะครับเวอร์ชั่นที่เขาได้มาจับนี่นี่คือครั้งแรกไงปกติเขาอยู่ Yamaha เขาจะได้ใช้สเปครองตลอดไงสเปคทีมรองนะครับไม่ได้ว่าใช้สเปคล่าสุดร่วมกับอีกสามคนที่เหลืออยู่ เขาก็บอกว่ามันเหนือกว่าสเปครองนะครับที่เขาเคยใช้งานมาโดยตลอดนั่นแหละมันดีกว่าก็เพียงแต่ว่า เรื่องของอาการบาดเจ็บมันเลยทำให้เขาอาจจะปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้แต่แต่ความรู้สึกเบื้องต้นเนี่ยเขาคิดว่ามันดีกว่านะฮะ แล้วเขาก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าจุดแข็งของ Yamaha ก็คือมันขับง่ายมันนุ่มนวลควบคุมได้ง่าย ดังนั้นในตรงนี้นะครับที่เขามองว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เป็นความแข็งแกร่งได้นะครับรวมทั้ง <coughs> ความเห็นของทาง เอ่อมอริกาลีนะครับผู้จัดการทีมผมก็ลืมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นเป็นประโยคทองนะครับที่ Fc Yamaha ฟังแล้วน่าจะใจชื้นขึ้นขึ้นไหมเขาบอกว่า ก็มีคนไปถามนะครับว่าเฮ้ยแบบคู่แข่งคุณนะอย่างดูคติอย่างไรเนี่ยแรงเหลือเกินเนี่ยแบบ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่นักแข่งเขาวอนๆเหลือเกินว่าพละกำลังเครื่องยนต์ เอ็ม วัน มันยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แกก็บอกว่าความเร็วสูงสุดนะครับ top speed ไหลปลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญแหละแต่มันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างของการแข่งขันแกบอกอย่างนี้นะครับผมชอบนะ <laughs> แกบอกว่ามันสำคัญอยู่แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ผลทุกอย่างที่จะมาตัดสินทุกอย่าง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแกก็บอกว่าดูคุณดูปีที่แล้วสิเราเนี่ยสามารถชนะที่โลเซลได้นะโลเซลกาตาเนี่ย ทางตรงเป็นกิโลอ่ะฮะเราชนะได้ เราชนะที่มูเจโร่ได้อันนี้ก็บ่งบอกชัดเจนรวมทั้งที่กาตาลุญญาด้วยใช่ไหมครับที่ทำผลงาน ได้ดีอ่านะครับถ้ามันไม่มีกรณีอุบัติเหตุกรณีอื้อฉาวอะไรเกิดขึ้นประมาณนั้นนะอันนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับว่าโอเคละความเร็วสูงสุดมันมันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่จะมาตัดสินเพียงอย่างเดียวมันมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว Yamaha เองก็อาจจะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยใช่ไหมถ้าเสียเปรียบก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบมาก แต่อาจจะไปได้เปรียบเรื่องนั้นนิดๆหน่อยๆผสมปนเปกันไปแล้วก็เลยทำให้ ผลการแข่งขันออกมาแต่นั่นคือส่วนของปีที่แล้วฮะเราจะไม่ได้พูดถึงมากครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยยังไม่เริ่มต้นขึ้นนะดังนั้นก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันเนาะคร่าวๆครับทีนี้มาดูที่ Suzuki ครับเป็นอย่างไรฮะ Suzuki Fc คนบ้าทีมน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีสันรถเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ยังดีกว่า Yamaha นะผมบอก <laughs> มันจะมีสีดำคาดเข้ามา ที่จริงอะสีดำมันก็มีมาตั้งแต่ก่อนนั่นแหละนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Monster นะสปอนเซอร์รายใหม่เมื่อปีเดียวเนี่ยจะโผล่มาตรงท้องตรงใต้ท้องอ่า fairing ใต้ท้องนะครับอกล่างนะ ทีนี้พอมาในปีนี้เนี่ยเขาใส่มาในชุด fairing ด้านหน้านะครับก็คือเป็น background ตรงเบอร์ นะครับเป็น background ตรงเบอร์โดยเฉพาะผมว่าเบอร์ของ หมายเลขสามสิบหกของโจอัน เมียร์ผมว่าเด่นนะ ผมชอบนะครับก็คือ ดำกับเหลืองมันตัดกันได้ดีนะฮะคือ black เนี่ยเป็นสีดำครับแล้วก็จะมีสีดำไปจนถึงนู่นแหละฮะไปจนถึง ชิว นะครับเป็นขอบของชิวหน้า น่าจะใส่ใส่ใส่ดำถ้ามองด้านข้างนี่อาจจะ ไม่ได้เห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองด้านหน้าผมว่าโอเคเลยนะใช้ได้อยู่ครับถือว่าเพิ่มความดุดันขึ้นมาอีกมิติหนึ่งเหมือนกันนะฮะ <coughs> ทีนี้ Suzuki นะครับในส่วนของชินิจิซาระเนี่ยก็พอใจนะครับก็พูดไปถึง ผลงานที่ผ่านมานะฮะว่าโอเคละแม้จะป้องกันแชมป์โลกไม่ได้แต่กับการที่ยังสามารถมีโพเดียมได้ถึงเจ็ดครั้งซึ่งก็ มีจากหกครั้งจากโจอัน เมียร์นะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ชนะเลยนะครับแต่ จบอันดับที่สามได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็พูดถึงความพอพอใจนะครับของสองนักแข่งที่มีต่อรถแข่ง อ่านะครับ Suzuki นั้นได้ลองเครื่องต้นแบบไปนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเราได้เห็นนะครับการทดสอบครั้งแรกที่เฮเรสแล้วนักแข่งทั้งคู่เนี่ยพออกพอใจนะ แต่จุดแข็งเนี่ยเขาก็ยอมยอมรับนะว่ามันก็ต้องจะต้องมีในส่วนของแน่นอนว่าการที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของระบบส่งกำลังเนี่ยมันจะต้องแรงขึ้นก็จริงนั่นแหละแต่สิ่งที่ต้องคงไว้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการยึดเกาะที่เหนียว ซึ่งตรงนี้มันสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สามารถที่จะ ไปได้เร็วในโค้ง หรือไม่ก็คือสามารถที่จะเปิดคันเร่งได้เร็วหรือนักแข่งเองก็อาจจะควบคุมรถแข่งได้ง่ายขึ้นอ่านะครับตรงนี้ซึ่ง ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าแชสซีของ Suzuki เนี่ยครั้งหนึ่งนะครับมีหลายๆท่านนะฮะผู้ เขาเรียกว่าผู้มีประสบการณ์สูงในวงการ MotoGP เนี่ยเคยให้ความเห็นว่าแชสซีของ Suzuki เนี่ยเป็นแชสซีที่ดีมาก เป็นแชสซีที่ไปได้ดีกับทุกสนามเลยนะครับไม่ได้เลือกเลยว่า สนามแบบนี้ไม่ดีสนามแบบนี้ ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะก็บอกว่า Suzuki เนี่ยเหมือนประมาณว่าเหมือน overall เลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ Suzuki เนี่ยพยายามอาจจะมองว่านี่ก็คือเป็นหนึ่งในจุดแข็งเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะไปไปซีเรียสแค่เรื่องของเอ่อเครื่องยนต์อย่างเดียวนะฮะไอ้เรื่องของการทรงตัวที่เหนียวหนึบเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยยกระดับ ขึ้นมาได้อีกนะฮะจากปีที่แล้วว่าอย่างนั้น แล้วก็ ในส่วนของผู้จัดการทีมนะครับที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามผมมาเนี่ยว่า เอ๊ะจะเป็นใครกันแน่เนี่ยผมใจผมผมลุ้นนะครับว่าให้ลุงเดย์กลับมาอีกครั้งนะครับดาวิเดเบรวิโอเพราะว่าอะไรเพราะว่า ได้ข่าวมาว่าเหมือนลุงเดย์จะออกจากอัลพีนแล้วนะ ถ้าถ้า อืมผมก็ไม่ชัวร์นะครับแต่ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมจำไม่ผิดนะฮะ แต่ถ้าใครมีมีข้อมูลข่าวสารตรงนี้ก็เอามายืนยันเอามา สนับสนุนช่วยกันหน่อยนะแต่แต่ผมมองว่าน่าจะใช่ละลุงเดย์เหมือนเพราะว่าอัลพีนเขามีการปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงระดับผู้บริหารเนี่ย เรียกว่าโอลวนกันเลยทีเดียวนะฮะเท่าที่ทราบมาเนี่ย ดังนั้นลุงเดย์ก็เลยออกมามาด้วยอืมนะฮะดังนั้นถ้าออกมาในแบบนี้เนี่ยมีโอกาสไหม ไม่อยากให้เอาคนอื่นหรอกฮะผมผมอยากอยากให้เอาคนเดิมเนี่ยถ้าถ้าแกจะมาหรือถ้าเขาจะคุยกันแต่ณตอนนี้ยังฮะ ยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันชัดเจนว่าตกลงว่า Suzuki เนี่ยจะเอาใครเป็นผู้จัดการทีมกันแน่แต่ผมเข้าใจว่าคงไม่ใช่ ชินิจิซาระหรอกฮะเพราะว่าซาระแกรู้แล้วฮะว่าแกคง รับมือตรงนี้ไม่ไหวครับอืมก็คือควบทั้งตำแหน่งหัวหน้าโปรเจกต์ MotoGP ของ Suzuki ดูแล องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเนี่ย นะ แล้วก็จะต้องมาดูแลหน้างานในตรงนี้อีกนะมันก็เลยอาจจะเหมือนประมาณว่าอาจจะไม่ตรงจุดนะครับเราก็เลยได้เห็นว่าส่วนหนึ่งของ Suzuki ที่มีปัญหาในปีแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการภายในนั่นแหละอืมนะครับทุกคน แล้วก็เคนนะครับคาวคาวจิอันนี้ก็เป็น ดูแลเรื่องของฝ่ายเทคนิคนะครับอันนี้ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนที่อ้วนๆนะครับขึมๆหน่อยนะฮะถือแฟ้มนั่นแหละ อันนี้เขาก็ขอบคุณนะครับไปยังทีมงาน นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังนักแข่งด้วยนะแล้วก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นความสามัคคีความกลมเกลียวกันในฤดูกาลที่มันผ่านมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้แล้วมันทำให้มีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่เรียกว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือมองบวกทั้งสองคนนะครับในระดับผู้บริหารของ Suzuki แล้วก็พูดถึงในส่วนของทางนักแข่งนะครับด้วยนะฮะว่านักแข่งของ Suzuki นะทุกคนอย่าลืมว่าทั้งสองคนจะหมดสัญญาในปีนี้นะครับอืม แล้วก็เหมือนโจอันเมียอาจจะ ยังเหมือนประมาณว่าดูฟอร์มหน่อยยังไม่มี ยังไม่มีการตบปากรับคำว่าจะต้องอยู่กับ Suzuki แน่ๆหรือจะอะไรอย่างไรนะครับอ่ายังยังไม่มีตรงนั้นนะฮะ ดังนั้นก็เลยมองว่าในตรงนี้เนี่ยนักแข่งก็มีศักยภาพพออยู่แล้วอืมนะฮะ ทีนี้มาฟังความคิดเห็นของอดีตแชมป์โลกหมายเลขสามสิบหกบ้างครับโจอันเมียว่าอย่างไร เขาก็บอกนะครับว่าในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวก็เรียกว่าปิดตัวเองเลยล่ะนะ ก็คือไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะได้มีสมาธิให้มันเต็มร้อยที่สุดอ่านะครับเรียกว่าแล้วก็พอใจนะครับพอใจกับอันดับสามที่ได้รับมาแล้วก็หกโพเดียมเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วแล้วก็ ในการทดสอบในการเทสที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เจ้าตัวบอกไปนะครับว่า ก็มีทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเขาก็มองว่าในตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าพัฒนาต่อยอดไปได้ดีกว่านี้แน่ๆนะครับนั้นก็เฝ้ารอที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้แล้วว่าอย่างนั้น ในส่วนของอาเล็กลินส์นะครับเจ้าตัวก็บอกถึงจุดอ่อนของตัวเองนะครับว่า เขายังมั่นใจในความเร็วนะฮะเขายังมั่นใจว่าเขาเขามีความเร็วที่สามารถที่จะต่อสู้ในอันดับต้นๆได้ครับเพียงแต่ว่าความสม่ำเสมอนี่เขาขาดหายไปเยอะอ่าถูกต้องฮะ อย่าลืมนะครับว่าอาเล็กลินเป็นนักแข่งที่เรียกว่าเก็บได้แค่โพเดียมเดียวนะครับในปีแล้วนะหลังจากนั้นก็ล้มไปเยอะแล้วนำมาซึ่งการเจ็บที่ยาวนานนะพักยาวเลยเนี่ย แล้วเกือบจะทั้งหมดเจ้าตัวไปพลาดล้มในตอนที่อยู่ในอันดับต้นๆอยู่ในอันดับที่จะลุ้นหัวแถวลุ้นโพเดียมกันทั้งนั้นเลยฮะไปพลาดแบบน่าเสียดาย ดังนั้นนะฮะก็คือสิ่งที่เจ้าตัวรู้ตัวเองดีนะครับแล้วก็บอกถึงการฝึกซ้อมด้วยนะครับว่าเขาฝึกซ้อมอย่างหนักเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ฝึกซ้อมทั้งด้านเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจนะครับฝึกซ้อมในเรื่องของการปั่นจักรยานบ้างโมโตครอสบ้างหรือแม้กระทั่งกับรถ production อย่าง GSX-R หนึ่งพัน อาร์ อ่านะครับในการที่จะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะลงสนามนะฮะในพรุ่งนี้นะฮะดังนั้นก็ให้กำลังใจนักแข่งคนบ้าทีมด้วยนะฮะเพราะว่าทางคนบ้าทีมเนี่ยมั่นใจครับว่าเครื่องยนต์ใหม่ที่มันตอบสนองได้อย่างชัดเจนเนี่ยเป็นไป ถูกต้องแล้วนะฮะเราอาจจะมองนะครับว่าเอ๊ะ Suzuki เนี่ยเหมือนจะพัฒนาได้ช้ากว่าทีมอื่นใช่ฮะในปีที่ผ่านมา ผมผมก็มองเช่นนั้นเหมือนกันนะครับว่าการอัปเกรดชิ้นส่วนการอัปเกรดอุปกรณ์ตัวช่วยต่างๆนี่เหมือนเหมือนมันจะเข้ามาช้าเกินไปแล้วมีเวลาน้อยนะครับในการปรับเซตในการทดลองเนี่ยเลยทำให้เห็นผลไม่ทันการครับดังนั้นตรงจุดนี้เขาทราบปัญหากันแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเขาจัดการตั้งแต่ในช่วงต้นฤดูกาลได้เนี่ยผมก็เชื่อว่า สองนักแข่งของทีมนะครับยังยังมีศักยภาพดีพอที่จะลุ้นหัวแถวอยู่แน่นอนนะผมไม่ได้ด้อยค่านะครับในส่วนของนักแข่งทั้งคู่ผมยังมองว่ายังไปได้อีกไกลอยู่ แต่อาจจะน่าห่วงตรงที่ว่ารถนะฮะแม้ว่าทางนักแข่งอาจจะบอกนะครับว่าโอเคเราค่อนข้างพอใจแต่ก็มารอดูฮะว่า Suzuki เองอย่างที่ผมบอกไปครับว่าปัญหาภายในพวกเขาอาจจะบริหารจัดการได้ไม่ดีพอในปีแล้วเนี่ยในในปีนี้มันจะสามารถแก้ไขให้มันเบาบางลงได้หรือเปล่าถ้าทำได้ผมก็ก็เชื่อมั่นนะครับว่า ศักยภาพของหมายเลขสามสิบหกแล้วก็หมายเลขสี่สิบสองเนี่ย นะครับน่าจะแบบว่าสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับหัวแถวคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะทุกคนโอเคครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่สรุปรวบรัดตัดตอนมาพอสมควรนะครับสำหรับทั้ง Yamaha แล้วก็ Suzuki เปิดตัวมาความจริงแล้วก็ยังคงเหลืออยู่ทีมไหนละฮะเหลืออยู่ดูคาติใช่ไหมเหลืออยู่ ทีม วี อาร์ สี่สิบหก เหลืออยู่ทีมไหนอีกเหลืออยู่ Honda อ่าที่ที่ยังไม่เปิดตัวนะครับก็จะค่อยๆทยอยไล่เรียงกันไปนะครับแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้นะครับก็นั่นแหละจะเป็นวัน test นะครับจะมารอดูซิว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่านักแข่งตอนนี้ไป standby รออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเตรียมเวลาการ test ก็จะออกมาช่วงสายๆครับตามเวลามาเลเซียเซปังกับบ้านเราเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันละนะฮะสิบโมงบ้านเขาก็เท่ากับสิบโมงบ้านเรานี่แหละนะ แต่ดินฟ้าอากาศเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินครับแดดแดดไม่ใช่ฝนฟ้าอะไรทั้งนั้นน่ะ แดดเนี่ยแดดจัดเลยฮะ ในการทดสอบการ test ที่ผ่านมาเนี่ยนักแข่งหลายคนก็พูดถึงอุณหภูมินะครับว่ามันหนักหนาพอสมควรดังนั้นถ้าจะมา test อีกตรงนี้มารอดูนะครับว่ามันจะเป็นอุปสรรคกับนักแข่งคนไหนหรือเปล่าแต่ที่แน่นักแข่งทุกคนก็น่าจะชินแล้วละมั้งผมว่านะ <laughs> ก็น่าจะชินแล้วเพียงแต่อาจจะเหมือนว่าว่าอยู่ยุโรปไงเพราะนักแข่งส่วนใหญ่จะเป็นยุเป็นชาวยุโรปกันหมดใช่ไหมอาจจะอยู่ยุโรปเนี่ยมีหิมะมีอะไรตกเนี่ยพอร่างกายมาปรับหน้าร้อนมาที่เซปังเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนต่างกันเยอะก็เลยอาจจะแบบว่าหอบไวไปหน่อยนึงนะครับวิ่งแค่ไม่กี่รอบนี่ก็แบบว่าหน้าซีดหน้าแดงกล่ำกันหมดทุกคนแล้วเนาะอ่ะให้กำลังใจกันไปนะครับทุกคนอยากจะเพิ่มจะเสริมประกันประเด็นไหนอย่างไรก็แล้วแต่ไปคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับบางทีตอบช้าตอบเร็วบ้างขออภัยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ายังคงมีหลายอย่างที่อยากจะเล่าต่อในคลิปเดี๋ยวจะซอยแบ่งออกไปทีละคลิปทีละคลิปหรืออาจจะมาในรูปแบบของงานเขียนยังไงก็รบกวนไปติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับหวังว่าทุกคนคงจะอยู่กันแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆนะครับกลับมา ทำให้ช่องนี้บรรยากาศคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ MotoGP ใกล้จะเริ่มต้นเต็มทีพรุ่งนี้เจอกันใหม่รักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ